เลขาธิการกพฐ.มอบนโยบายขับเคลื่อนการศึกษาไทยในยุคศตวรรษที่ 21 จังหวัดศรีสะเกษวันที่ 23 สิงหาคม 2565 ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เป็นประธานเปิดการประชุม สัมมนามอบนโยบายการพัฒนาการศึกษา และเสริมสร้างความรู้ด้านการเสริมสร้างวินัย และการวางแผนทางการเงิน แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร และบรรยายพิเศษเรื่องการขับเคลื่อนการศึกษาไทยในยุคศตวรรษที่ 21 โดยมีนายชูชาติแก้วนอก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ได้ดำเนินการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ตามโครงการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยจัดประชุมสัมมนาและรับนโยบายการพัฒนาการศึกษาของเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา สู่การขับเคลื่อนการศึกษาไทยในยุคศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบโล่และเกียรติบัตร รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต โครงการบูรณาการยกระดับคุณภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างทักษะชีวิตประจำปี 2564 และรางวัลทรงคุณค่าสพฐ. โอเบกอวอร์ด รางวัลระดับชาติครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 ณ หอประชุมนันทพันธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร จังหวัดศรีสะเกษสพฐ.ขับเคลื่อนงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบหมายให้ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานเปิดการประชุม โครงการพัฒนาศักยภาพทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารปี 2565 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคม 2565 ณ โรงแรมเดอะพาลาโซ กรุงเทพมหานคร โดยสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสพฐ.จัดขึ้น เพื่อขับเคลื่อนงานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของสพฐ.และให้ผู้ปฏิบัติงานด้านเทคโนโลยีของสพฐ.ได้รับความรู้และเทคนิคในการพัฒนางานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลหลากหลายรูปแบบ รวมถึงแลกเปลี่ยนความรู้และเทคนิคในการพัฒนางานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลร่วมกัน โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมได้แก่ ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของสพฐ.
ผู้อำนวยการส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศ และผู้เกี่ยวข้องจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาและมัธยมศึกษา รวม 283 คน ซึ่งดร.นิพนธ์ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่าสพฐ.มีภารกิจด้านการส่งเสริมสนับสนุนด้านการใช้เทคโนโลยีในสถานศึกษา ได้จัดตั้งกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่ง ทำหน้าที่ให้บริการเทคโนโลยีดิจิทัลแก่โรงเรียนในด้านต่างๆ จากสถานการณ์ของโควิด -19 ที่ผ่านมา ส่งผลให้การเรียนการสอนเปลี่ยนไป มีการใช้ระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งการประชุมในวันนี้จะเป็นการชี้แจงด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของสพฐ.ให้กับบุคลากรของกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้เกิดแนวทางการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีการประสานงาน และมีเครือข่ายความร่วมมือด้านเทคโนโลยีดิจิทัลระหว่างส่วนกลางกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่ง และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เพื่อยกระดับการศึกษาและให้บริการประชาชน และพัฒนาประสิทธิภาพระบบสารสนเทศของส่วนราชการอย่างยั่งยืนต่อไป